สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน ทั้งที่อยู่ณที่สวนลุมพินีและหน้าจอ วันนี้ผมจะ ลองนำเสนอดูว่า ระบอบทักษิณและประเทศของเรา อยู่ในสถานการณ์เช่นไร ระบอบทักษิณวันนี้ อาการเป็นอย่างไรบ้าง เชิญต่อครับ ต่อครับ ฟั่นเฟือนแล้วครับ ระบอบทักษิณฟั่นเฟือนแล้ว น้องสาวของทักษิณ ถูกนำมาเชิด ทำงานที่ไม่มีศักยภาพไม่เหมาะกับสภาพจิตฟั่นเฟือนหมดแล้ว ดูรูปร่างหน้าตาก็จะเห็นต่อครับ โดนคดีต่างๆมากมาย กลายเป็นสมทรง ของไอ้ฟักไปซะแล้ว น่าสงสารมากรับไม่ไหว ออกทีวีเมื่อไหร่ก็เสียงเครือจะร้องไห้ ลงรถก็หกล้มดูดิครับเนี่ย ตุ้มเลย แต่อย่ากันนั้นเลยต่อครับ หกล้มแล้วก็เอามาเป็นใบหวยเลย เห็นไหมฮะนั่งรถเข็นแล้วขายหวยเลยสบายดี2 ปีมานี่ หวยท้ายรถนี่ออก8 หนแล้วนะครับ ล็อกแน่นอนต่อครับ ต่อเลยครับ ขณะนี้ระบอบทักษิณไม่เหลืออะไร ได้แต่กอดทฤษฎีเสียงข้างมากเป็นใหญ่ กอดหีบเลือกตั้ง ซึ่งทฤษฎีนี้พาไปสู่ความโง่อีกแล้วต่อครับ ทักษิณและระบอบของเขาคิดว่า ความชอบธรรม อำนาจอธิปไตยมาจากหีบเลือกตั้ง ได้มาแล้วทำอะไรก็ได้ นี่คือทฤษฎีของเขา เขาพยายามลาก เมื่อเขาผจญกรรมจากการออกกฎหมายนิรโทษ จนจำเป็นต้องยุบสภา เขาก็พา อนาคตของเขาไปสู่การฟอกตัวเองโดยการเลือกตั้ง แต่เสร็จแล้วศาลรัฐธรรมนูญก็ตัดสินว่าการเลือกตั้ง2 กุมภาเป็นโมฆะ เกิดอะไรขึ้น นี่ครับสนนท.ซึ่งเป็นลูกหลานของเราเป็นนิสิตนักศึกษา ก็ไปหลงไหลในความเชื่อผิดๆเอาผ้าดำไปล้อมอนุสาวรีย์ มีตัวเลขเขียนว่า20 บวก 3ทำไมมันน้อยกว่า6ต่อฮะ เนี่ยเขาเขียนอย่างเงี้ย เขาบอก20 ล้าน คน20 ล้าน ไปเลือกตั้ง ศาลรัฐธรรมนูญ9 คน 3 คนเห็นว่าการเลือกตั้งสมบูรณ์ ก็เลยมาบวกเป็น20บวก3แล้วทำไมมันน้อยกว่า6คณิตศาสตร์อะไรทำไมมันเป็นอย่างนี้ต่อฮะ นี่ครับ20 ล้านของเขาคือเขายืนยันว่าเมื่อ2 กุมภามีผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้ง20 ล้านเสียง3 เสียงที่มาบวกด้วยคือตุลาการเสียงข้างน้อยที่บอกว่าการเลือกตั้งสมบูรณ์ แต่20 ล้านบวก3ทำไมแพ้6 เสียงในศาลตุลาการรัฐธรรมนูญ6 คนเท่านั้น คน6 คน มาทำลายสิทธิ์ของคน20 ล้าน มันถูกเหรอ ต่อครับ อุ๊งอิ๊งก็มาออก ลูกสาวทักษิณก็มาออกเฟซบุ๊ก บอกพวกควายเขาก็งง ว่าทำไมศาลรัฐธรรมนูญตัดสินอย่างนี้ แต่อุ๊งอิ๊ง หารู้ไหม เฟซบุ๊กของเธอเนี่ยหมายความว่าเธอมีควายอยู่บนหัวเธอก็โง่ ความหมายเป็นอย่างนี้พี่น้อง กลับไปภาพเดิมฮะ ความหมายเป็นอย่างนี้ครับ พี่น้องครับ ผมเนี่ย ตอน เรียนอยู่มศ.ปลายเนี่ยมีแค่มศ.5แล้วมศ.5เนี่ยจะสอบข้อสอบเดียวกันทั้งประเทศ เป็นข้อสอบมาตรฐานเพื่อจะเป็นประกันว่าเด็กมศ.5ของประเทศไทยเนี่ยคุณภาพเป็นอย่างนี้ ผมเจอข้อสอบรั่ว สอบ3 วันพอวันที่4เดินเข้าโรงเรียนสวนกุหลาบเจอหนังสือพิมพ์พาดหัวข้อสอบรั่ววันนี้สอบวิชาแม่เหล็กไฟฟ้าโจทย์จะเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เข้าไปในห้องสอบโจทย์ตรงกับข้อสอบในหนังสือพิมพ์เลย ข้อสอบรั่ว พวกผมดูหนังสือเกือบตาย สอบกันเกือบตาย แต่ในที่สุดกระทรวงศึกษาบอก ข้อสอบรั่ว จึงมีมติให้สอบใหม่ เป็นพี่น้องรู้สึกยังไงครับ เป็นพี่น้องรู้สึกยังไง เอารั่วแล้วก็รั่วเลยสิว่าก็สอบกันไปก็สอบผ่านมศ.5ไอ้พวกไหนได้ก็สอบรั่วมาติว มันก็เหี้ยมันก็โง่แล้วมันก็สอบอะไรไม่ได้เองปล่อยมันไปเถอะ คนสุจริตที่เขาไม่รู้เรื่อง เด็กไม่รู้เรื่องเขาสอบเกือบตายก็ให้เขาไปไม่ควรจะสอบใหม่ พี่น้องคิดงั้นปะ คำตอบคือคิดอย่างนั้นไม่ได้ ในฐานะที่กระทรวงศึกษาธิการรับผิดชอบมาตรฐานการศึกษาของประเทศ การสอบจะต้องมีมาตรฐานเป็นที่เชื่อถือ เมื่อใดข้อสอบรั่วต้องเพิกถอนทั้งหมด ใช่ไม่ใช่ ทำนองเดียวกัน การเลือกตั้งทั่วไป คือการเลือกตั้งครั้งเดียวพร้อมกันทั้งประเทศ เป็นผู้แทนของประเทศ เป็นสสได้มาจากสงขลา ก็เป็นแค่ได้มาจากเขตเลือกตั้งแต่เป็นสสจากการเลือกตั้งของประเทศไทยสสคนนั้นคือสสของประเทศไทย พี่น้องสสสงขลาตั้งกระทู้ในสภาว่าตำรวจอุบลดีดไข่ชาวบ้านได้ไหมฮะ ได้ไหม ได้ เรากำลังเลือกผู้แทนทั้งประเทศ เราไม่แบ่งเหนือแบ่งใต้ เรากำลังสร้างการเลือกตั้งทั่วไป มันต้องเลือกตั้งกันทุกเขต ทั้งประเทศจึงจะเป็นผู้แทนประเทศไทย คุณจะไปตัดสงขลาทิ้ง ตัดภูเก็ตทิ้ง ไม่ได้ แล้วมันต้องเป็นครั้งเดียวพร้อมกันทั้งประเทศ ไม่ใช่รู้คะแนนแล้วพรรคนี้นำ พอมาเลือกเขตนี้บอกพรรคนี้นำงั้นกูเลือกคนนี้ดีกว่ายอมแพ้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นกระทรวงสาธารณสุขเป็นกรรมการควบคุมการสอบ ฉันใดฉันนั้นกกต.เป็นกรรมการควบคุมการเลือกตั้ง เมื่อการเลือกตั้งผิดพลาด เขาก็ต้องสั่งเลือกตั้งใหม่ คน20 ล้านคนที่ไปเลือกตั้ง จะมาบอกว่ากกต.ละเมิดสิทธิ์ได้ไหมครับ คิดดีๆ จะมาบอกว่าศาลรัฐธรรมนูญละเมิดสิทธิ์ได้ไหม ไม่ได้ เพราะมันเป็นการเลือกตั้งที่ผิดพลาด ศาลรัฐธรรมนูญก็ต้องเพิกถอน เพราะเป็นการสอบที่ผิดพลาด กระทรวงศึกษาก็ต้องเพิกถอน เพราะฉะนั้นนพดล ปัทมะบอกว่า นี่คือการละเมิดสิทธิประชาชน 20 ล้านที่ไปเลือกตั้งคำตอบคือไม่ใช่ ศาลรัฐธรรมนูญคือผู้รักษากฎ การเลือกตั้งสมบูรณ์หรือไม่เขาก็มีมติของเขาไป คน 20 ล้านคนที่ไปเลือกตั้ง ก็ต้องถามว่าเฮ้ย ใครมาจัดการเลือกตั้งที่เหี้ยอย่างนี้ให้กู ไปโทษศาลไม่ได้โทษศาลไม่ได้พี่น้อง เพราะฉะนั้นผมเองนะครับ ตอนเด็กๆอยู่มศ.5 พอเขาเพิกถอน การสอบเนี่ยผมไม่โกรธกระทรวงศึกษา ผมโกรธว่าใครวะเอาข้อสอบไปขาย ใครทำให้การสอบครั้งนี้มันเสียไป ไอ้คนไหนมันซื้อข้อสอบคนไหนมันทุจริต ทำนองเดียวกันพี่น้อง ศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้ละเมิดสิทธิ์ใคร ศาลรัฐธรรมนูญรักษาการเลือกตั้งให้เป็นการเลือกตั้งที่ถูกต้อง ใครที่ทำให้การเลือกตั้งครั้งนี้ ไม่ชอบธรรม ใครทำให้พี่น้องคนไทยจำนวนหนึ่ง บอกว่ากูไม่เลือกเว้ย เป็นตายกูก็สู้ตายกูไม่ยอมเลือก ไอ้คนนั้นน่ะละคือคนที่ต้องรับผิดชอบพี่น้อง หลังจากศาลรัฐธรรมนูญตัดสินไปแล้ว เกิดอะไรขึ้น เดินหน้ายำตีนนิติรัฐระบอบทักษิณกำลังยำตีนระบบกฎหมายครับ ต่อครับ นี่ภาพนี้ แพร่ไปทั่วในเฟซบุ๊กบอกว่าศาลเนี่ย เหมือนหมาที่เอาไปนั่งอยู่บนศาลพระภูมิแล้วแต่เซ่นไหว้ มันบอกอย่างนี้ ต่อครับ มันเอาตาศาลรัฐธรรมนูญมาใส่ปิดของลับมัน เหยียดหยามศาลรัฐธรรมนูญ นี่คือในเฟซบุ๊กต่อครับ พรรคพลัง พรรคเพื่อไทยด่าหน้าออกมาปฏิเสธศาลด่าศาล ศาลรัฐธรรมนูญทำผิดหลักกฎหมาย ศาลรัฐธรรมนูญปล้นสิทธิประชาชน20 ล้านคน ศาลรัฐธรรมนูญเป็นเครื่องมือของอาชญากรสุเทพเทือกสุบรรณ นี่วันนี้มันให้สัมภาษณ์อย่างนี้ เพราะฉะนั้นมันกำลังยำตีน กำลังทำลายระบบกฎหมายทุกวิถีทางต่อครับ มันไม่เคยพูดเลย ว่าคดีที่พรรคเพื่อไทย ถูกตรวจสอบโดยศาลรัฐธรรมนูญนั้น มันชนะตั้ง5 คดีแพ้แค่3พอแพ้โวยพอชนะไม่พูด ต่อครับ พรรคเพื่อไทยหรือเสื้อแดงไม่เคยนึกเลยว่าประชาธิปไตยมันไม่ใช่แค่เลือกตั้ง มันต้องมีความถูกผิด ต้องมีการประนีประนอม ต้องมีเสรีภาพในการสื่อสาร แต่เขาบอกว่าใครมากกว่าคนนั้นเป็นใหญ่ ยอมไหมพี่น้อง กูมากกว่าพวกมึงน้อยกว่า กูเป็นใหญ่ยอมไหม ถ้าบ้านเมืองไม่มีถูกมีผิด บ้านเมืองไม่มีสิทธิ์จะมีเสรีภาพสื่อสารถึงกัน สื่อสารมวลชนถูกรัฐควบคุมหมด อยู่ได้เหรอครับเพราะฉะนั้นต่อครับ ทุกวันนี้เราอยู่ในระบบทรราช ไม่มีกฎหมาย ไม่มีการรับฟังไม่มีการประนีประนอมปิดหูปิดตา มีแต่การเลือกตั้งใครใหญ่ ใครชนะเลือกตั้งเป็นใหญ่ทำเชี่ยอะไรก็ได้ นี่คือสถานการณ์ของเผด็จการทรราชใช่ไม่ใช่ เรารักประชาธิปไตย แต่ประชาธิปไตยมันไม่ใช่หีบเลือกตั้ง มันมากกว่านี้ไอ้ชิบหายเข้าใจไหม ต่อครับ ถ้าเราเชื่อว่าประชาธิปไตยอยู่แค่หีบเลือกตั้งเราจะได้ทรราชจากหีบเลือกตั้ง อย่างนี้ต่อครับ นี่ แทนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีรับผิดชอบต่อสภาเกรงใจประชาชนจะกลายเป็นฮิตเลอร์ ทักษิณต่อครับ ขณะนี้ หลังจากที่พวกเราตื่นรู้ตื่นสู้ ล้อมจนกระทั่ง นอมินีน้องสาวทักษิณฟั่นเฟือนไปแล้วปรากฏว่าระบอบทักษิณเดินหน้าพร้อมเผด็จศึก เบ็ดเสร็จ จริงไม่จริงต่อฮะ